ของเรา จำกันเอาไว้นะ แยกกรรมกันให้เป็น กรรมเขากรรมเรา แล้วเอากรรมเรามายอมประพฤติปฏิบัติขึ้นมาแก้ไขขึ้นเอามาตัดมาปลงมาวาง แล้วเอามาเจริญจิตตภาวนาหาทางดับทุกข์ เพียรบารมี นะ เข้าไปแก้ ฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกวัน ติดอยู่ในกรรมไหน ในเรื่องไหน วันนี้ตัดได้แล้วยังปลงได้แล้วยังวางได้แล้วยัง นะ พยายามเพียรบารมีหนีแล้วยัง นะ ระหว่างเพียรบารมีหนีแล้วมันไม่พ้น เรียกว่า จิตจะไม่เป็นทุกข์ เพราะจิตรู้ในกรรมจริง จิตมันจะยอมรับ ยอมชดใช้ ระหว่างยอมรับยอมชดใช้เนี่ยมันจะเพียรบารมีควบคู่กันอย่างหนัก นะ ระหว่างเพียรแล้วก็ถ้าหลุดเรื่องนี้ในชาตินี้ได้ก็จะหลุดชาตินี้ ถ้าหลุดชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็อย่างน้อยก็ได้เบาบาง นี่ เขาเรียกว่าปฏิบัติคิดบวก ไม่คิดลบ มองโลกในแง่ดี